ดูสิคะ วันนี้เราได้อะไรมา สีส้มสวยสดใสเลย เราจะแกล้งพี่ออมกัน พี่ออมดูสิ ตัวนี้คืออะไร จ๊ะเอ๋ กลัวไหม ดูเราจะไปให้เด็กๆดูกันว่า มีอะไรนะคะ ดูสิคะเด็กๆ แม่มีอะไรมาให้ดู ว้าย ว้าย น้องสองดูสิคะ ว้าย ตัวอะไร กลัวไหม กลัวไหมคะ
กบเหรอกบเหรอ
อึ่งอ่างป่ะกลัวไหม
เอาไปปล่อย
กลัวไหมคะ
ไม่กลัว
น้องสองกลัวไหมคะ ป่ะเราเอาพี่อึ่งอ่างไปปล่อยกันดีกว่า ไม่มีใครกลัวเลย
เอาไปปล่อย
เราเอาพี่อึ่งอ่างมาปล่อยแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ไง เอาไว้ตรงนี้ อ่ะไปซะพี่อึ่งอ่างไปซะ อ่ะนั่นไงไปแล้ว
ไม่ไปอ่ะ
ไปแล้ว อ่ะบ๊ายบาย
ไม่ไปแล้ว
ยังไม่ตายครับ
ไม่ได้จับดูสิ
ดูสิพี่อึ่งอ่างสวยจัง ไปนะพี่อึ่งอ่างปล่อยไปแล้วนะไปซะ
มันไม่ไปอ่ะ